ตรงนี้เป็นตลาดสินทอง ตรงข้ามกับโรงพยาบาลพระนั่งเกล้า อยู่จังหวัดนนทบุรีนะคะ ก็ได้ของงบซ่อมตลาดสินทองซึ่งทรุดโทรมแล้วก็วันนี้ก็มีการดำเนินงานแล้วนะคะ ก็เลยทำคลิปให้ดูว่ามีผลงานคืบหน้ามากน้อยแค่ไหน ก็กราบขอบพระคุณงบประมาณจากสำนักราชวัง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระองค์ธี แล้วก็คุณทักษิณนะคะ คิดว่าคงพูดไม่ผิด เพราะก่อนหน้าเคยของบทางคุณลุงพลนะคะ แล้วก็สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีกับช่างแอดชัยกับแอดชีตแต่ไม่มีการคืบหน้า ก็เลยของบใหม่นะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ ขอให้อธิษฐานดีๆ สิ่งใดที่ดีแล้วขอให้ดีอาชีพใดที่ทำอยู่ขอให้ประสบความสำเร็จได้กำไรเจริญงอกงามนะคะ ไม่ถูกโกงนะคะ สวัสดีค่ะ